รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ครับก็สวัสดีนะครับ นานานะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับน้าโรจน์นะครับ กับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศ เจ็ดสิบหก ทุ่งครุกรุงเทพนะครับ ก็สถานที่ใหม่ที่เรามาสร้างเอาไว้ท้ายซอยนะฮะท้ายซอย เจ็ดสิบหก นะฮะ ก็ อยู่บนพื้นที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ แล้วก็บริการด้วยห้องแอร์นะครับ มีที่จอดรถให้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็เปิดบริการตั้งแต่ เก้าโมงเช้านะครับ ถึง สองทุ่มนะครับ ใครที่ดูวิดีโอคลิปนี้แล้วอยากจะมาก็มาตาม Google Map ได้เลย นะครับ พิมพ์คำว่าร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะฮะ ก็ มานำมาถึงที่เลยนะ เข้ามาก็จะมี รอกคันนะฮะ สายปลายสายนะครับ อุปกรณ์เหยื่อนะครับ แล้วก็ accessory นะครับ เสื้อผ้าหน้าผมเกี่ยวกับการแต่งกายเกี่ยวกับ อ่างาน outdoor นะครับ พวกตกปลากลางแจ้งอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มี อ่าสินค้าให้เลือกเนี่ย แต่ละชนิดชนิดเนี่ยมีค่อนข้างหลายยี่ห้อ ให้เลือกนะครับ เดินเลือกแบบ จุใจเลยทีเดียวนะครับ ก็ เราจะมีพื้นที่นะครับ โชว์ สินค้าอยู่ นะครับ แยกแผนกกันไปนะครับ อย่างที่เห็นนี่ก็เป็นเกี่ยวกับ รอกตกปลานะครับ มีหลาย ๆ ชนิดนะครับ มีซื้อขายแลกเปลี่ยนอุปกรณ์ตกปลามือหนึ่งมือสองด้วยนะครับ อย่างที่เห็นในภาพนี้ก็มีทั้งมือหนึ่งและมือสองนะครับ ส่วนใครที่จะ หารอกนะครับ รุ่นอะไรนะครับ มือหนึ่งมือสองเนี่ยก็ให้ ทักข้อความเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ดูผ่าน อ่า Facebook นะหรือว่าแฟนเพจของ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ทักข้อความมาได้เลย นะครับ ส่วนท่านที่ ดูผ่าน YouTube นะครับ ก็มาตาม ไอ ดี ไลน์ แอดเราได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ แอดเราขึ้นมาให้ตอนท้ายคลิปแล้ว นะครับ ส่วนคันเบ็ดนะครับเราก็จะมีมากมายหลายประเภทนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งของรอกนะครับ ใครที่อยากจะแต่งรอกเราไม่รู้ว่าจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนได้เนี่ย มาที่ร้านจะสะดวกที่สุดนะ มาทดลองดัดแปลงใส่ได้หมดเลยนะครับ มีการ ทำให้จนใส่ได้แหละนะนะครับอย่างที่เห็นนี่ก็มีโชว์อยู่ค่อนข้างที่จะมากมายบางส่วนนะครับ บางส่วน เพราะว่าวันที่เราถ่ายนี่ก็ยังมีสินค้าอีกหลายตัวที่ยังไม่ได้ เอาออกมาโชว์นะครับนะฮะช่วงนี้ก็ สินค้าก็จะโชว์บางๆนิดนึง นะแต่ปกติจะแน่นกว่านี้เยอะนะฮะอย่างนั้นนี้ก็จะเป็นอ่าเหยื่องานทะเลอย่างเงี้ยนะฮะเหยื่องานทะเลคันทะเลนะครับ สินค้าโปรโมชั่นก็จะอยู่ด้านหน้า นะครับ นี่ก็จะเป็นมุมเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ เสื้ออุปกรณ์หมวกนะฮะ นะเสื้อชูชีพนะฮะ ตอนนี้ขายดีมากเลยหมวกฟาง นะครับ ส่วนท่านที่นะครับตกแนวชิงหลิวนะครับ หรือว่าตกกุ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งแม่น้ำหรือว่ากุ้งบ่อนะฮะ ที่นี่เรามีอุปกรณ์ตกกุ้งด้วย มีอุปกรณ์ชิงหลิวด้วยนะครับ อุปกรณ์ กางเต็นท์นะครับ แล้วก็พวกกล่องต่างๆ มีทั้งของไทยของจีนของญี่ปุ่น นะครับ หลากหลายตาม section ของราคาที่ลูกค้าต้องการนะครับ ก็ งานปลายสายก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อนะครับ เป็นตัวเบ็ดลูกหมุน grip ต่างๆนะครับ สายก็จะมีทั้งสาย พี อี สาย เอ็น นะครับ ให้เลือกหลายยี่ห้อนะครับ ตอนหลังเราก็ มี product ของเราเองแล้วนะครับ ชื่อ Roj Fishing นะครับ เป็น ฟลูออโรคาร์บอนนะฮะเป็นสาย พี อี Accessory บางส่วน นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์พวกตกปลาหมึกก็เยอะเลยนะครับ ใครที่ อยากมาที่ร้านนะครับ ดูแล้วแบบ ไปร้านไหนแล้วอาจจะไม่ได้จบในร้านเดียวนะครับ อาจจะอุปกรณ์อาจจะไม่ได้โชว์หลายอย่างอะไรอย่างนี้นะ ก็ลองมา เปลี่ยนบรรยากาศมาเดินที่นี่ดูนะครับ อย่างเช่น เนี่ยเหยื่อยางเนี่ยเราก็จะมีแบบเยอะมากนะครับ ให้เลือก หลายรูปแบบเลยตั้งแต่ปลายางหนอนยางเท็กซัสอะไรพวกนี้นะฮะงานปลายสายก็มี จนถึงสลงสลิงสาย Kevlar อะไรพวกนี้นะฮะเผื่อท่านที่จะเอาไปทำเบ็ด jig เองนะครับ แล้วก็ งานปลาช่อนงานชะโดนะครับค่อนค่อนข้างเยอะนะฮะตามสไตล์นะครับกบนโรดก็ยังขายดีอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมลองเอาไปใช้กันดู นะครับ แล้วก็ปลายางเยอะมากปลายางนี่บอกเลยว่าที่นี่เยอะมากปลายางกับกบนี่น่าจะ เยอะเลยนะฮะนี่ของฟินฟ็อกก็มีนะครับ ของ หลาย ๆ ท่านหลาย ๆ เจ้านะครับ ที่ มีจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยนะครับ ก็ เรียนเชิญนะฮะมาที่นี่กันหมดแล้วนะครับเนี่ยนี่ปลายางยังไม่หมดนะฮะ ก็เดินเผื่อเวลากันนิดนึงนะครับ ใครที่จะเข้ามา อ่าช้อปปิ้งนะครับ ก็ใช้เวลาในการเดินเลือกซื้อระดับหนึ่งเผื่อเวลากันไว้ด้วยแล้วกัน นะครับ ที่ร้านก็รับบัตร เครดิตนะฮะทุกธนาคารนะครับ แล้วก็โอนเงินได้ปกตินะครับผม นะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอยแนะนำให้ถ้าเป็นมือใหม่นะครับสำหรับการจัดชุดนะอุปกรณ์ตกปลานะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยตกปลาเลยไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้าง นะครับ ทางเรามีบริการ แนะนำให้ขึ้นส่งขึ้นสายให้เสร็จเรียบร้อยเลยมาถึงแบบตกได้เลยนะฮะแล้วก็ อุปกรณ์ขายส่งนะฮะอีกหลายๆอย่างนะครับ ส่วนเหยื่อหน้าดินก็มีให้เลือกหลายยี่ห้อนะฮะสะใจกันไปเลยนะครับ หัวชงหัวเชื้อมีหมดนะครับ เสื้อผ้าก็มีหลายแบรนด์ นะครับ ก็ ลองมาเลือกชมกันดูแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับผมผมน้าโรจน์ไปก่อนครับสวัสดีครับ